สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่วง Fitting and Talk นะครับ ผมโปรวิรสวัสดิ์สวัสดิ์ชูโตนะครับ วันนี้ผมก็มีอุปกรณ์มาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เราเจอกันนะครับ ผมส่วนใหญ่จะเป็นเป็นพวก driver หรือไม่ก็ชุดเหล็กนะครับ วันนี้พิเศษนะครับ จะเป็นพัตเตอร์นะครับ ซึ่งนานๆเราจะได้มีพัตเตอร์มารีวิวให้ท่านนักกอล์ฟนะครับ ได้ รู้กันว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมมีพัตเตอร์ที่น่าสนใจมาก แล้วก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมก็น่าจะใหม่ใหม่มากนะครับ เพราะว่าเขากล้าเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอะไรที่เขามีที่เขาเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ต่างจากพัตเตอร์ทั่วๆไปนะครับ ครับวันนี้ผมมาอยู่กับพัตเตอร์นะครับ ของ Odyssey นะครับ นักกอล์ฟทุกท่านผมคิดว่านักกอล์ฟทุกท่านคงจะรู้จักยี่ห้อนี้ดีนะครับพัตเตอร์อันนี้นะครับเป็นพัตเตอร์ ซึ่งดูเผินๆแล้วก็เหมือนปกติทั่วๆไปนะครับ ซึ่งมีหน้า insert สีขาวแบบเหมือนรุ่น White Ice อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆอันนี้มี มีมีความแปลกมากขึ้นนะคือหน้าเขาสามารถปรับได้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องคอนเซปต์คร่าวๆก่อนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยครับ บริษัทที่ผลิตพัตเตอร์โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างจะทำพัตเตอร์มาเนี่ยในลักษณะที่หน้าตาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ ยังคงความเป็น traditional คือแบบเป็นรูปร่างเดิมๆร่วมสมัยอยู่นะครับเขาอาจจะไม่ค่อยกล้าเปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก เพราะว่าเนื่องจากพัตเตอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ sensitive นะครับ ถ้าเกิดเขาพลาดพลั้งไปหรือดีไซน์มาไม่ ไม่เข้าทางนะฮะหรือไม่ไม่ไม่เหมาะกับนักกอล์ฟหรือตลาดไม่ยอมรับเนี่ยก็จะ ถึงกับจะล้มเหลวได้นะฮะใน Product ตัวนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยไม่ค่อยกล้าที่จะทำพัตเตอร์ให้แบบแปลกแหวกแนวนักนะครับวันนี้พัตเตอร์ที่อยู่ในมือผมเนี่ยถือว่าเป็นพัตเตอร์ที่แบบ กล้าหาญมากนะครับ กล้าปรับนะครับ เป็นพัตเตอร์ที่สามารถ adjust ได้นะครับ ธรรมดาและหน้าพัตเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่บางยี่ห้อเคยมีจะถอดออก แล้วก็เอาหน้าเข้าไปใส่ใหม่ แต่อันนี้มีทั้งสองหน้าอยู่ในหน้าเดียวกันนะครับ มีทั้งหน้าที่ อาจจะเรียกว่าเป็น insert ด้วยด้วยวัสดุที่ค่อนข้างจะนุ่มหน่อยนะครับ ซึ่งท่านจะรู้จักดีว่า Odyssey เขาจะโด่งดังทางเรื่องนี้ และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น อีกด้านจะเป็นเป็น metal นะครับหรือเรียก X metal นะครับ ซึ่งเป็น insert ด้วยวัสดุที่ค่อนข้างแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขากล้าเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลองมาดูซิว่า เขาเป็นยังไงนะครับ ส่วนลักษณะนะครับ เรามาดูรูปร่างหน้าตาลักษณะเขาเนี่ยครับ รุ่นนี้เขาจะมีเท่าที่ทราบจะมีประมาณ สอง สาม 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 โมเดลนะครับ จะมีเป็น blade แล้วก็เป็นอันนี้เป็นทรงที่ได้รับมาทดสอบนี่เขาเรียกว่าทรงเป็น mallet นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเขาเขาเขาปรับได้ยังไงนะครับ ถ้าถ้าจะถ้าจะสังเกตนะครับ นะฮะเขาจะให้ตัวไขมานะครับ ตัวไขเนี่ย เราสามารถนะครับ สมมุติว่าด้านนี้นะครับเป็นหน้า insert ที่เป็น เหมือนกับรุ่น White Ice นะครับ ซึ่งจะ soft หน่อยนะครับ เราลองไขมาดูนะครับ ไขออกมานะฮะแล้วก็ ก็จะยืดยืดเข้าออกนะครับ เนี่ย เนี่ยแค่นี้เราก็สามารถนะฮะเปลี่ยนนะครับจากหน้าที่เป็น soft นะฮะเป็นหน้าที่ เป็น metal นะครับ insert ก็คือ หน้าก็จะแข็งขึ้นนะครับ ซึ่ง ก็แล้วแต่นักกอล์ฟนะฮะนี่เปลี่ยนแล้วฮะเป็นหน้าที่เป็น insert หน้าแข็ง ซึ่งหน้าที่มัน soft แล้วก็หน้าแข็งก็แล้วแต่ feel ของนักกอล์ฟนะครับที่จะเลือกที่จะเลือกเอานะครับว่าจะใช้ ชอบ feel นุ่มนวลหรือในกรีนสภาพกรีนแบบไหนนะครับ ส่วนเรื่อง ความรู้สึกในการพัตต์นะครับเท่าเท่าที่ได้ทดสอบกันมานะฮะก็ค่อนข้างจะพัตต์แน่นนะครับนุ่มนวลดีนะลักษณะมันจะค่อนข้าง firm ถ้าถ้านักกอล์ฟชอบ feel ที่ค่อนข้าง firm แล้วก็ลูกจากหน้าไม้เร็วเนี่ย จะส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนไปทางหน้าที่ insert เป็นเป็น metal นะครับส่วนถ้าชอบความนุ่มนวลนะครับก็จะพลิกหน้าไปนะครับเป็นหน้าแบบ white นะฮะ white ice นะครับก็จะ soft ขึ้นนะครับ ดูโดยรวมแล้วนะครับเรื่องโครงสร้างแล้วนะครับ อันนี้เป็นลักษณะเป็น mallet นะครับนะฮะ เวลาถ้าพัตต์เนี่ยเหมาะสำหรับนักกอล์ฟ ทรง mallet เนี่ยเหมาะสำหรับนักกอล์ฟที่ค่อนข้างจะลากไม้ค่อนข้างตรงนิดๆนะครับจะเลี้ยงหน้าไม้หน่อยนะฮะอะไรเงี้ยเพราะเขาจะมีด้านหลังบาร์ด้านหลังช่วยทำให้หน้าไม้นิ่งขึ้นนะครับ เส้น เส้นสายเท่าเราเท่าที่เรามองนะครับ ถือว่างานอันนี้ถือว่าเป็นพัตเตอร์ที่ออกแบบมาดูดูสวยนะครับล้ำสมัยนะครับโครงสร้างเก็บรายละเอียดดีมากนะฮะมี แต่ท่านนักกอล์ฟจะเห็น space ตรงนี้นะครับมีมีช่องตรงนี้นะซึ่งเวลาพัตต์อาจจะรู้สึกงงนิดๆนะครับเพราะว่าเวลามองลงมาจากข้างบนเนี่ยเราจะเห็นหญ้าด้วยนะครับแต่ก็ แต่พัตต์ไปสักพักอาจจะดีขึ้นนะฮะเพราะว่าจะทำให้สักพักก็คงจะจะชินนะครับนักกอล์ฟบางคนอาจจะเสียสมาธิไปนิดหน่อยจากการที่มองเห็นจากหญ้าด้านนี้นะแต่จุดจุดเด่นน่าจะ work กว่านะครับน่าจะดีขึ้นนะครับ คือมันอาจจะดึงดูดความสนใจไปบ้างจากช่วงนี้นะครับแต่ก็คงไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ทำไมพัตเตอร์เนี่ย ต้องต้องต้องปรับได้นะครับ ผมคิดว่าผู้ผลิตเขาเนี่ยคงจะ มี มีมี มีหลักการนะฮะคืออาจจะให้นักกอล์ฟเนี่ยสามารถมี หน้าพัตเตอร์นะครับทั้งสองสอง feel นะครับในพัตเตอร์อันเดียวกันโดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับไม่งั้นเราต้องไปเปลี่ยนเปลี่ยนพัตเตอร์สองอันสนามนี้ชอบแบบนี้ต้องมาเปลี่ยนเพราะการที่เปลี่ยนพัตเตอร์เนี่ยน้ำหนักและ feel ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับอันนี้เหมือนเดิมทุกอย่างเพียงแต่กลับด้านเอานะครับความรู้สึกในการพัตต์ก็จะดีขึ้นนะครับมันไม่มีกฎตายตัวนะครับว่าจะ กรีนเร็วต้องต้องหน้าแข็งหรือกรีนช้าต้องหน้าอ่อนหรือต้องหน้าแข็งอะไรครับขึ้นอยู่กับเป็นความชอบของแต่ละบุคคลนะครับส่วนตัว ส่วนตัวผมก็จะชอบอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนนักกอล์ฟผมก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกับท่านนักกอล์ฟท่านนักกอล์ฟสามารถมีอิสระนะครับในการเลือกนะครับไม่มีกฎตายตัวว่าต้องเวลาพอกรีนเร็วๆต้องใช้พัตเตอร์หน้าแข็งๆหรือหน้าอ่อนแล้วแต่ท่านนะครับครับท่านนักกอล์ฟครับตอนนี้เรามาดูข้อข้อดีนะครับแล้วก็ข้อควรระวังซึ่งมีนิดหน่อยนะครับก็คือจะคอมเมนต์นิดหน่อยนะครับข้อดีของพัตเตอร์เนี้ยพูดง่ายๆคือเรื่องของกลไกนะครับกลไกการออกแบบการดีไซน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็นเป็น cover หรือที่เก็บนะครับเขาก็ ออกแบบดีนะฮะมีที่เก็บเรียบร้อยนะครับ ตัวไขเนี่ยสามารถซ่อมกรีนได้แล้วก็สามารถเป็นน็อตด้วยในตัวที่ไขเป็น rest ที่ไขในตัวนะครับเป็นถือว่าเป็นการออกแบบที่มีดีไซน์ที่ลงตัวนะครับส่วน ข้อดีที่ที่เรียนมาท่านให้นักกอล์ฟทุกคนทราบก็คือหน้าที่ปรับได้นะครับและที่แบบหมายความว่าท่านสามารถเปลี่ยนหน้าได้โดยใช้พัตเตอร์อันเดียวอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นเป็นคอนเซปต์นะครับหรือเป็น keyword ของการทำพัตเตอร์อันนี้นะครับ น้ำหนักที่ดีนะครับผมคิดว่าเป็นพัตเตอร์ที่มีน้ำหนักดีมากความยาวมี ให้เลือกนะครับเลือกแต่ท่านนักกอล์ฟจะจะเหมาะสมกับความยาวขนาดไหนนะครับ แต่มีข้อควรระวังนะครับห้ามห้ามท่านนักกอล์ฟปรับในระหว่างเล่นนะครับถือว่าผิดกฎนะครับไม่ไม่สามารถปรับได้นะครับและมีข้อที่น่าสนใจก็คือท่านสามารถวันนี้สมมติท่านจะไปเล่นสนามไหนที่สภาพกรีน ช้าหรือกรีนเร็วเนี่ยท่านสามารถปรับได้เลยนะครับอันนี้คือเป็นข้อที่ดีมากนะครับ ไม่มีพัตเตอร์คุณนักกอล์ฟอาจจะไม่สามารถพกพัตเตอร์ไปสองอันนะครับอันนี้ใช้อันเดียวนะครับเลือกเล่นได้ตามสภาวะกรีนนะครับแต่ห้ามเล่นไปปรับไปนะครับผิดกติกานะครับ ต่อไปเนี่ยข้อที่ที่ที่ผมจะมาติงนิดเดียวนะครับคือไม่ใช่เป็นเรื่องของอุปกรณ์ความความไม่เหมาะสมอุปกรณ์เป็นเรื่องของตัวนักกอล์ฟนะครับอย่างเช่นเวลาท่านนักกอล์ฟใช้พัตเตอร์พวกที่มีปรับได้เนี่ย โดยส่วนใหญ่เท่าที่สังเกตจากให้ลองพัตเนี่ยนักกอล์ฟจะกังวลนะครับจะกังวลเรื่อง จะเดี๋ยวจะปรับเป็นหน้า อ่อนหน้า soft หน้าแข็งอะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้สมาธิในการพัตสูญเสียไปนะครับผมคิดว่าเวลาที่ท่านพัตเนี่ยนะครับควรจะตัดสินใจให้มั่นมั่นคงแล้วก็โฟกัสเรื่องการพัตเป็นหลักนะครับจะทำพัตเตอร์นี้ มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ผมเคยวัด พัตเตอร์นี้เทียบนะครับกับพัตเตอร์อื่นถือว่ามีน้ำหนักรวมที่ค่อนข้างสม่ำเสมอดีนะเดี๋ยวเราจะลองไปพัตกันบนกรีนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับท่านนักกอล์ฟครับวันนี้ผมก็ได้มาทดสอบนะครับพัตนะครับกับกรีนพัตนะครับที่สนามสนามไดพาสามศรีนครินทร์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพัตดูนะครับด้วย ด้วยพัตเตอร์นะครับ Flip Face นะครับของ Odyssey นะครับเดี๋ยวจะผมจะลองใช้ Insert หน้า แข็งหน่อยเป็น Metal X นะครับลองพัตดูนะครับ โอ้นี่ฮะกรีนค่อนข้างฝืดนะฮะใช่ไหมฮะเลยพัตสั้นไปไม่ค่อยลงเพราะว่าเนื่องจาก หญ้าค่อนข้างยาวนะฮะผมใช้ flip face ที่เป็น metal wood นะเดี๋ยวผมจะลองพัตอีกทีหนึ่งนะครับนะฮะ อันนี้นะฮะเรา มันเป็นข้อดีนะครับที่เราสามารถ ปรับหน้าพัตเตอร์นะครับให้เหมาะกับสภาพกรีนได้นะฮะก็เป็น ความชอบนะฮะส่วนตัวแต่ละนักกอล์ฟแต่ละท่านนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองอีกทีนึงนะครับ โอเคครับเนี่ยฮะ นี่คือข้อดีนะครับข้อดีข้อเสียของของ ของของการที่ข้อดีดีกว่าครับไม่มีข้อเสียนะครับนะเป็นข้อดีของการที่เรามีพัตเตอร์ที่ปรับได้นะครับครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนะครับจากเอ่อ Metro X นะครับเป็นเป็นแบบ White Ice นะครับซึ่งหน้าเขาจะ soft ลงนะครับ ค่อนข้างจะสะดวกนะครับ ทำงานดีนะครับที่ไขมา ค่อนข้างจะ ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับโอเคฮะลองเดี๋ยวเราลองมาพัตอีกทีนะครับลองใช้เป็นหน้าพัตเตอร์ หน้าแบบนี้จะให้ความรู้สึกที่นุ่มนุ่มกว่านะครับนุ่มกว่าหน้าแบบ Metal X นะครับ ดีทั้งคู่นะครับถ้าตามความรู้สึกผมดีทั้งคู่นะครับแต่ที่เหลือก็อยู่ที่ท่านนักกอล์ฟนะครับอย่าลืมนะครับเวลาตอนจดแล้วนะครับอาจจะ มีช่องตรงนี้นิดหน่อยนะครับทำให้นักกอล์ฟอาจจะรู้สึก เห็นหญ้าจากด้านล่างนะครับไม่ต้องกังวลนะครับนะฮะพัตสักพักก็ท่านจะปรับตัวได้ดีนะครับ ครับก็รู้สึกประทับใจนะครับที่ได้ออกไปพัตนะฮะ ด้วยพัตเตอร์อันนี้นะครับ ลูกให้ความรู้สึกดีนะครับลูกพุ่งดีนะครับโลสนามที่ซ้อมเนี่ยจะมีหญ้าค่อนข้างจะเหมือนกรีนฝืดนิดๆนะครับพัตเตอร์นี่ก็สามารถพัตเกาะลายได้ดีนะครับลูกพุ่งนะครับใช้ได้นะมีมีข้อคอมเมนต์อีกนิดเดียวนะครับคือคือตรงน็อตด้านด้านท้ายเนี่ยครับที่ที่เวลาเราปรับนะฮะซึ่งเมื่อกี้ผมลองไปปรับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ ท่านนักกอล์ฟอาจจะต้องระวังนิดนึงคือ มันสามารถหลุดออกมาได้นะครับบางทีบางทีถ้ามันหล่นหายไปเนี่ยอาจจะพัตเตอร์เนี่ยอาจจะอาจจะมีปัญหานะครับถ้าจะต้องหาน็อตซึ่งหาค่อนข้างยากนะครับควรจะระวังเรื่องนี้นะครับส่วนอื่นไม่มีนะครับ perfect นะครับดีมากนะครับ ถ้าจะให้ ให้ความรู้สึกประทับใจอันนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างเกือบให้คะแนนเต็มเลยนะครับถือเป็นพัตเตอร์ที่ดีนะครับเลือกเลือกเลือกสไตล์ให้เหมาะกับท่านนักกอล์ฟนะครับเพราะว่ามีหลายแบบนะครับเอาละครับท่านนักกอล์ฟครับวันนี้ก็ช่วง Fitting and Talk ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับเดี๋ยวพบกับผมในโอกาสหน้าครับจะได้มีอุปกรณ์ดีๆมานำเสนอท่านนักกอล์ฟครับสำหรับวันนี้ ผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ